เก้าสิ่งดีๆที่ควรทำในวันพระใหญ่ มาดูเก้าสิ่งดีๆที่ควรเริ่มต้น ในวันพระใหญ่ ทำแล้วได้บุญ ชีวิตมีแต่ความสดใสเบิกบานใจ หนึ่ง ทำบุญทำทาน เริ่มต้นด้วยการทำบุญทำทาน ซึ่งเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานนับร้อยร้อยปี ไม่ว่าจะเป็นการถวายสังฆทาน ปล่อยนกปล่อยปลา สอง การรักษาศีล ศีลทั้งห้าข้อทุกคนจำได้ขึ้นใจ แต่จะมีสักกี่คน ที่สามารถปฏิบัติตามได้จริงๆ ทั้งการทำความดี ละเว้นความชั่ว และอบายมุขต่างๆ เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เลยสิคะ ไม่ต้องรอให้ถึงวันพระหรอกค่ะ ข้อที่สาม ทำจิตใจให้สงบ การเข้าร่วมกิจกรรมในช่วงวันพระ ทั้งการฟังธรรมนั่งสมาธิ จะเป็นการฝึกฝนจิตใจของเรา ให้รู้จักความสงบนิ่ง ปล่อยวาง และไม่คิดฟุ้งซ่านถึงสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นค่ะ ข้อที่สี่ แสดงความอ่อนน้อมต่อบุพการี โดยเฉพาะลูกๆทั้งหลายที่เคยเถียงต่อว่า ไม่เชื่อฟังบุพการี และผู้ใหญ่ที่ควรเคารพ กลายเป็นบาปฝังอยู่ในใจมานาน คราวนี้ลองแสดงความอ่อนโยนเคารพท่าน เหมือนเป็นพระในบ้าน รับรองว่าความรู้สึกไม่ดีจะหมดไปทันที ข้อที่ห้า ช่วยเหลือสังคม ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือด้านกำลังกาย สร้างอาคาร ทำความสะอาดตามสถานที่ที่ถูกละเลย แบ่งปันความรู้ หรือบริจาคทรัพย์ตามกำลัง ก็ล้วนมีประโยชน์ต่อผู้อื่นเช่นกัน ข้อที่หก ให้อภัย คนเราเกิดมาจากร้อยพ่อพันแม่ แน่นอนว่าย่อมเกิดการปะทะกันบ้างเป็นเรื่องธรรมดา ลองวางทิฐิปล่อยเรื่องแย่ๆให้ผ่านไป หันหน้าปรับความเข้าใจกัน แล้วคุณจะได้คนดีๆกลับคืนมา เป็นกัลยาณมิตรที่ดีคอยช่วยเหลือกันไป ข้อที่เจ็ด พูดคำว่าขอโทษ ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกผิดกับใครบางคนอยู่ ลองใช้โอกาสนี้ในการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ให้ดีขึ้น แก้ไขในสิ่งที่เคยทำผิดพลาด ด้วยคำว่าขอโทษคำพูดสั้นๆ แต่ได้ใจคนฟังมากมาย ข้อที่แปดเลิกเหล้าเลิกบุหรี่ สุราและยาเสพติด เป็นตัวผ่อนเวลาอันมีค่าของคุณและคนในครอบครัว โดยเฉพาะภัยบุหรี่มือสอง ทำให้เด็กๆที่มีภูมิคุ้มกันเปราะบาง ได้รับผลเสียตามไปด้วย ลองใช้โอกาสนี้ในการเลิกทั้งสองอย่าง รับรองว่าชีวิตครอบครัวจะมีแต่ความสุข อยู่ร่วมกันไปอีกนานแสนนาน ข้อที่เก้าแนะนำผู้อื่นสร้างความดี จากที่กล่าวมาทั้งแปดข้อ หากเราได้แนะนำให้ผู้อื่นได้ลองทำตาม ด้วยการไปแชร์ประสบการณ์ตรงเป็นตัวอย่าง จึงจะนับว่าเป็นการสื่อสารด้วยใจ ได้ทั้งบุญผู้ให้และผู้ฟังไปเต็มๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สำหรับเก้าสิ่งดีๆสำหรับเริ่มต้นทำกันในวันพระใหญ่ อย่าลืมนำไปปฏิบัติกันด้วย รับรองว่านอกจากได้บุญแล้ว ชีวิตก็จะมีแต่ความสดใสเบิกบานใจตลอดไป ห้าคำพูดเตือนสติที่ต้องรู้ จะทำให้เราปล่อยวาง หนึ่ง ไม่ยุ่งบนโลกใบนี้ แม้จะขาดใครไป ก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแน่นอน โลกก็หมุนของมันไปทุกวัน ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ขึ้นลงตามปกติ สังคมก็ยังเดินหน้าต่อไป ทุกคนก็มีชีวิตในแบบฉบับของตนเอง จำไว้ ดูแลตัวเองให้แข็งแรงให้มีความสุขอยากเที่ยว ที่ไหนก็หาโอกาสไปเถอะ ไม่ต้องไปเที่ยวยุ่งกับคนอื่น โดยไม่จำเป็น คุณอยากยุ่ง เคยถามเขาหรือไม่ ว่าเขาอยากให้เรายุ่งกับเขาไหม ข้อที่สอง ไม่รอ รอเกษียณก่อน รอเก็บให้ครบสิบล้าน ร้อยล้าน รอให้ลูกโตก่อน รอให้ผ่อนบ้านเสร็จก่อน เราจำเป็นต้องรอทั้งชีวิตเหรอ สุดท้ายคงได้รอจนถึงพิธีอำลาชีวิตของเราเอง ทุกคนต้องจากโลกนี้ไปอย่างแน่นอน แต่อย่ารอจนต้องจบด้วยความเสียดายหรือเสียใจ สิ่งที่คิดจะทำก็จงทำอย่ารีรอ ให้มีความสุขกับชีวิตกันดีกว่า ข้อที่สาม ไม่ดูปกติ เรามองดูด้วยตาสองข้าง ลองมองด้วยตาข้างเดียวบ้าง เรื่องบางเรื่อง รู้ดีรู้มากเกินไปก็ใช่ว่าจะดี อย่าไปคิดแต่จะเปลี่ยนแปลงคนอื่น ทุกๆคนก็มีวิถีชีวิตของตนเอง ลูกหลานโตแล้ว ย่อมมีความสุข ในแบบฉบับของเขา อย่าไปยุ่งกับเขาเลย ข้อที่สี่ ไม่ให้ให้ไม่ไหวก็ไม่ต้องให้ ไม่ควรให้ก็ยิ่งไม่ต้องให้สำหรับลูกหลานยิ่งให้น้อย พวกเขาจะยิ่งขยันยิ่งฉลาดพยายามมาทั้งชีวิต เพียงเพื่อหาทุกสิ่งมาประเคนให้กับลูกหลาน มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่สอนลูกไม่เป็น ในที่สุดลูกหลานก็คงเก่งแต่เรื่องงอมืองอเท้า ทำอะไรไม่เป็น หิวข้าวก็แค่อ้าปากอยากได้เงินก็แค่แบมือ ทุกอย่างมาแบบสำเร็จรูป สุดท้ายจะกลายเป็นพวกไม่รู้คุณคนเป็นคนอกตัญญู ความวอดวายคงมาเยี่ยมเยือนแน่นอน เชื่อเถอะถ้าวางตัวเป็นอยู่อย่างสุขใจ ง่ายกว่าอยู่ทุกข์ใจ ข้อที่ห้า ไม่ทำเรื่องไม่ดี ไม่ทำเรื่องไร้สาระ สิ่งที่ยากเกินความสามารถ ถ้าทำไม่ไหวจริงๆก็ไม่ต้องทำ อะไรที่คิดว่าทำแล้วจะเสียใจทีหลัง ก็จงหันหลังให้มัน เมื่ออายุเราเยอะขึ้น ก็ต้องยอมรับสภาพ ดูความพอเหมาะ ต้องรู้จักบัญญะบัญญัง ไม่ต้องน้อยใจในโชคชะตาวาสนา ถ้าจะเลือกเกิดไม่ได้ แต่คงเลือกตายได้ใช่ไหม ทำไมบางคนเกิดมาพร้อมครบทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นชาติกำเนิดที่สูงส่ง ฐานะร่ำรวย เกิดบนกองเงินกองทอง กินทั้งชาติก็ไม่มีวันหมด รูปร่างหน้าตาสวยสดหมดจดหรือไม่ ก็หล่อเหลาเอาการขนาดเป็นพระเอกนางเอกได้สบายสบาย ใครเห็นเป็นต้องเหลียวหลัง มองตามจนลับตา ในขณะที่บางคน เห็นแค่เงาอยากวิ่งหนีให้ไกลห่าง อะไรกันหนาจะเละขนาดนี้ นอกจากจะยากจนคับแค้นแทบไม่มีอะไรจะกิน อย่างพิการหาเลี้ยงตัวเองไม่ได้ ต้องอาศัยญาติพี่น้องที่ยากจนมาก ให้มาเลี้ยงดู เพิ่มภาระที่ไม่มีแม้ใครสักคน อยากรับด้วยความเต็มใจ รูปร่างหน้าตาไม่ต้องพูดถึง ถ้าพบเจอเจอตอนเด็กๆ อาจตกใจกลัวจนต้องวิ่งหนีให้ไกลห่าง ถ้าเกิดมาเป็นเช่นไร คงหมดเวลาที่จะตั้งคำถามกับตัวเองว่า ทำไมจึงเป็นเช่นนี้ แล้วบางคนก้มหน้าก้มตารับกรรม ที่เคยทำมาแต่ชาติปางก่อน โดยไม่คิดจะทำสิ่งใด บางคนขวนขวายสร้างกรรมใหม่ ทำแต่กรรมดี สะสมผลบุญให้มากๆ เผื่อว่าชาตินี้หรือชาติหน้าจะได้เสวยสุขกับเขาบ้าง ชาตินี้ก็ทนทนไป ให้หมดไปอีกหนึ่งชาติ เลิกบ่นว่าด่าทอใครๆได้แล้ว นอกจากปรงเท่านั้น เลิกน้อยใจในโชคชะตาวาสนาของตนเอง เพราะกฎแห่งกรรมในอดีตเปลี่ยนแปลงไม่ได้ นอกจากทำบุญให้มากขึ้น แล้วอนาคตอาจเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น คนที่เกิดมาพอมีบุญกับเขาบ้าง ถึงจะเกิดมาไม่ได้สูงส่งเลยล้ำค่ามากเท่าใดนัก ถ้าหากหมั่นเพียรขยันทำบุญใช้สติปัญญา ใฝ่หาความรู้และทำแต่กรรมดี อาจสบายเมื่อบั้นปลายชีวิตก็เป็นได้ แต่ถ้าเกิดมาสูงส่ง แต่ทำตัวสำมะเลเทเมา อาจไม่ทันได้มีชีวิตอยู่จนตลอดลอดฝั่ง บุญหมด อาจตกระกำลำบาก ตายอย่างหมาข้างถนนก็เป็นได้ เขาถึงว่าทุกสิ่งไม่แน่นอน เมื่อเกิดมาต้อยต่ำ บางคนต้อยต่ำไปตลอดชีวิต บางคนพลิกผันเปลี่ยนตัวเองให้ดี อย่างกับพลิกฝ่ามือ บางคนเกิดมาสูงส่ง และยังคงดำรงคงอยู่ในความดีงาม ได้จากโลกนี้ไปอย่างน่าเชิดชู ให้ลูกหลานกล่าวขานถึงอย่างไม่อายใคร แต่บางคนสิ น่าสงสาร ให้ลูกหลานอับอาย ที่จะเล่าขานต่อเลนโหลน เพราะเกิดมาสูงส่ง แต่ตายอย่างน่าอนาถ